รายงานผลกิจกรรมการสืบเสาะอิสระของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหว้านแกเจริญ ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา เรื่อง รูปร่างของใบไม้ ที่มาของการสืบเสาะอิสระ เกิดจากการที่นักเรียนได้ช่วยกันทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ และได้สังเกต จึงสงสัยว่าทำไมใบไม้มีรูปร่างที่เหมือนกันและแตกต่างกัน อีกทั้งมีรูปร่างหลายแบบ ทำให้นักเรียนอยากรู้ว่าภายในโรงเรียนบ้านหว้านแกเจริญ มีใบไม้ที่มีรูปร่างอะไรบ้าง และสามารถจำแนกได้กี่แบบ โดยนักเรียนใช้กระบวนการสืบเสาะอิสระเพื่อหาคำตอบ 1. ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ ทำไมใบไม้ของต้นไม้บางชนิดมีรูปร่างเหมือนกัน บางชนิดแตกต่างกัน และสามารถจำแนกรูปร่างของใบไม้ได้กี่แบบ 2. รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน นักเรียนร่วมกันรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน บอกรูปร่างของใบไม้ที่นักเรียนเคยพบเห็นจากประสบการณ์ของนักเรียน 3. ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ นักเรียนและครูร่วมกันศึกษาหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับรูปร่างของใบไม้ตามเว็บไซต์ต่างๆ นำข้อมูลที่ได้จากการสืบค้นมาออกแบบการสืบเสาะ นักเรียนและคุณครูร่วมกันสำรวจใบไม้ภายในโรงเรียน พร้อมทั้งเก็บตัวอย่างของใบไม้เพื่อมาจำแนกรูปร่างของใบไม้
อ้าวดู
ไหน
เอาใบไม้เอาใบไม้ค่ะ ใบอะไรคะนี่
ไหนดูซิใบอะไรครับเนี่ย
ใบ วงกลมแล้วครับ
ไหนไหน
นี่เป็นสีเหลือง
โอ้เก่ง
ใบอะไรคะนี่รู้จักไหมคะ
4. สังเกตและบรรยาย
ดูสิ เอาใบด้วยรูปอะไรคะ
นักเรียนและครูร่วมกันเรียบเรียงความคิดและบรรยายถึงรูปร่างของใบไม้แต่ละชนิดที่เก็บมาจากการสำรวจ
ค่ะ อันนี้รูปเข็ม รูปเข็มไหน เล็กๆกลมกลม
วิธีเลย
กลม
เนี่ยใบรูปอะไรครับสุกี้ถืออยู่เนี่ย
ใบหัวใจ
ใบหัวใจ รูปอะไรครับ
หอกลับครับ
อ๋อกาบมีกี่ชนิดครับ
สองครับ
ใบอะไรครับ
ใบแฉกครับ
มีกี่อย่างครับ
สองครับ
5. บันทึกผล นักเรียนร่วมกันบันทึกข้อมูลว่าพบใบไม้มีรูปร่างกี่แบบ ใบไม้มีรูปร่างเหมือนกันกี่ชนิด และนักเรียนได้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องรูปร่างของใบไม้ดังนี้ครับ รูปหอกหนึ่งชนิด รูปหอกลับหนึ่งสองชนิด รูปไข่ รูปแฉกสองชนิด ขอบคุณครับ
6. สรุปและอภิปรายผล จากการสืบค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตพบว่ารูปร่างของใบไม้มีทั้งหมด 15 แบบ ซึ่งจากการสำรวจรูปร่างของใบไม้ภายในโรงเรียนบ้านหว้านแกเจริญ จำนวน 35 ชนิด พบใบไม้มีรูปร่างทั้งหมด 13 แบบ โดยรูปร่างของใบไม้ที่พบมากที่สุดคือ แบบเรียวยาว และไม่พบรูปร่างของใบไม้ 2 แบบ คือ รูปช้อนและรูปไต